สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเธอเป็นประจำนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งฉันด้วยใหญ่ลอด เอาละจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ โอกาสดีในการเดินทางไปดูฟุตบอลที่อังกฤษกับเจ๊ดำผ่านทางบริษัทเรียลแฟนนั่นเองนะจ๊ะ ไปดูกันแบบ Triple Match เลยนะแมนยูไนเต็ดเจอกับฐานอากาศคารักเชลซียูไนเต็ดดวลกับบอร์นมัธและปิดท้ายทริปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะยูไนเต็ดรอล้างแค้นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปากับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะบิ๊กแมตช์ยูไนเต็ดสามเกมที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแบบจุใจเลยนะจ๊ะช้อปปิ้งเที่ยวแบบ unlimited เดินทางกันวันที่ ห้าถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นเพียงท่านละ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามเกมเน้นๆ พวกแกเพราะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำติดต่อได้เลยนะที่ ไลน์ แอด แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า นะจ๊ะหรือว่าโทรเลยสะดวกกว่านั้นนะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง นะจ๊ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง ไปดูบอลด้วยกันมันแน่นอนเจ๊ดำรับประกันอะไรจะกรู อ้าวเร่เข้ามานะจ๊ะสำหรับใครนะที่อยากได้นะคอลเลกชันพิเศษเลยเจ๊ดำ X กับคิวบอยแบบนี้นะจ๊ะแจ็คเก็ต หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะเสื้อเจอร์ซี่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทและแก้วเก็บอุณหภูมิก็ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะจะเหมาทั้งสาม item เลยเจ๊ดำก็ไม่ติดนะหรือจะแยกกันซื้ออย่างละชิ้นอย่างละชิ้นก็ไม่มีปัญหานะจ๊ะสบายมากๆฝากมาอุดหนุนกันได้นะผ่านทาง ไลน์ แอดของเจ๊ดำแล้วสั่งได้เลยที่แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองมีแอดมินคอยดูแลตลอดฝากมาอุดหนุนกันด้วยเจ๊ดำ X Q Boy Collection นะจ๊ะย้ำตรงนี้ว่ามีจำนวนจำกัดนะอย่าหอยหลอดนะ เอาฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะทัวร์ดูบอลไปกับเจ๊ดำแล้วก็เสื้อเจ๊ดำ X Q Boy Collection แบบ Limited ใกล้หมดแล้วนะฝากไว้ทั้งสองอย่างเลยนะวันนี้จะมาประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้แดกกูล็อกที่เปิดบ้านโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาเนี่ยนะเฉือนหวิวแบบ Comeback is real เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดผึ้งน้อยกลอยใจไปได้สองประตูต่อหนึ่งจากสองประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาที เก้าสิบบวกสาม และ เก้าสิบบวกเจ็ด ของสกอตบอลแรกก็คมทรงผมก็เท่เช็ดเข้แม็กโทมิเน่นั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ทำประตูสำคัญช่วยแมนยูไนเต็ดเก็บสามแต้มที่โคตรจะสำคัญเลยนะเพราะว่าคลายความกดดันไปได้เยอะเลยก่อนจะเข้าสู่ช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์นั่นเองนะโดยตอนนี้ยูไนเต็ดลงสนามไปในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแปดนัดชนะสี่แพ้สี่ยิงได้เก้าเสียสิบสองนะจ๊ะก็ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยลบอยู่สามนะทำไปสิบสองคะแนนอยู่ที่อันดับสิบของตารางนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าโอเคละดีกว่าแพ้คาบ้านสามนัดติดเนาะอ่ะวันนี้เราจะไปดูกันว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้างนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ผู้รักษาประตูของเราก่อนเลยก็แล้วกันองเดรเดอะส่งติงตรงเป็นตุงโอนาน่านะจ๊ะโอ้ฉายามึงยาวขึ้นเรื่อยๆนะลูกนั้นเนี่ยที่เสียประตูเนี่ยจะทำขอยนะไม่ได้เลยว่ะคือเป็นมันไม่ได้แรงไม่ได้มุมไม่ได้แรงสิ้น คือจะพุ่งแบบอยู่กับที่แบบกระโดดหยองแล้วก็ลงไปปัดเนี้ยมัน มันไม่ได้ว่ะส่วนไอ้ลูกที่เซฟได้ในเกมไอ้ลูกที่โอ้โหบอกว่า super save กันนักกันหนาบอกว่าเซฟมันเป็นลูกที่ยิงมาตรงตัวแล้วแค่เอามือปัดก็ได้แต่ก็จะต้องกระโดดทำท่าแต่ไม่เป็นไรถือว่าเซฟได้ถือว่าโอเคเพียงแต่ว่าเจ๊ดำมองว่าบางครั้งเนี่ยด้วยความกดดันต่างๆนานาที่เขาเจออยู่เนี่ยอาจจะทำให้สมองเอยโฟกัสสมาธิมันอาจจะหลุดออกจากเกมไปได้บ้างแต่ลูกที่เสียประตูไม่ควรเสียอย่างยิ่งเลยนะและที่สำคัญที่สุดไอ้ที่บอกว่าเปิดบอลด้วยเท้าดีเนี่ยก็ชักเละเหมือนกันก็ชักไม่แม่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดแม็กทอมไม่ช่วยไว้เนี่ยมึงเป็นแพ้รับบาปอีกเกมนึงแน่นะเดี๋ยวส่งติงนะวันนี้เอาไปสี่คะแนนอ้าวไปที่แบ็คขวากันหน่อยก็แล้วกันโดโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเล็งเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายนะจ๊ะเฮ้ยวันนี้ดีเว้ยเออดีกว่าที่คิดรับก็สนุกรุกก็เพลิดเพลินถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับประตูอะไรมากมายนักแต่ไม่แย่เหมือนที่เคยเป็นมาเวลาเขามุ่งมั่นเขามีโอกาสได้ลุ้นทำประตูด้วยนะมีโอกาสเปิดบอลสวยๆอยู่หลายต่อหลายลูกจะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เล่นให้ได้มาตรฐานแบบนี้เจ๊ดำมองว่ามันจะต่อยอดได้นะซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวสามตัวห้าบาทอะไรสำหรับฟอร์มการเล่นของดูโก้ดาโลอชหอไอชิบหายนั่นเองวันนี้เอาไปเจ็ดคะแนนไปดูแบ็กซ้ายจะเป็นอย่างวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลฟกัปตันทีมชาติสวีเดนกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีความหลากหลายในการลงเล่นนะทั้งแบ็กขวาแบ็กซ้ายคู่เซนเตอร์แบ็กบางครั้งเล่นกองกลางตัวรับด้วยพากูเสียหน้ามันแล้วนะเทนฮากกูจะตีมึงนะเดอะถอยเนี่ยก็ถือว่ายืนตำแหน่งนี้ได้ดีพอสมควรเพียงแต่ว่าเจ๊ดำมองว่าด้วยการบาดเจ็บของผู้เล่นแบ็กซ้ายที่หายไปทั้งแถบเนี่ยมันเลยมีความจำเป็นจะต้องสับเปลี่ยนตำแหน่งและเขาก็ยอมไปเล่นตรงนั้นอาจจะไม่ได้วันที่ดีมากนักแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินรับได้นะเพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับเดอะถอยนะจ๊ะหกคะแนนอ่ะมาที่คู่เซนเตอร์แบ็กของเลสเตอร์ซิตี้ <laughs> ของแมนยูไนเต็ดกันบ้างอย่างไอ้จอนจอห์นนี่เอแวนส์นะจ๊ะก็ดีกว่าที่คิดเหมือนกันทีแรกเห็นจับคู่กับฮาร์รี่แม็กควายจะดำว่าเอาและบ่อมาแน่คู่นี้กลายเป็นว่าสองคนนี้ทำผลงานได้ตามมาตรฐานและตามที่เราต้องการเว้ยไอ้จังหวะเสียประตูเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับสองคนนี้เท่าไหร่นะก็เกี่ยวกับพี่บ่าวเกษมวิโรจน์กับเดอะถอยที่เคลียร์ตุปัดตุเปนะไอ้จอนเนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมโอเคแล้วอาจจะมีจังหวะเชื่องช้าเข้าบอลพรวดพลาดไปบ้างแต่ภาพรวมแล้วก็นิ่งพอที่จะทำให้ทีมเนี่ย settle หรือว่าก็เลยอยู่ในมาตรฐานที่ดีได้ในการเล่นเกมรับนะสำหรับจอห์นนี่เอแวนส์นะจ๊ะหกคะแนนเอามาที่อดีตกัปตันทีมของเราตัว content creator กันบ้างวันนี้ไม่มีคอนเทนต์จ้ะมีแต่เรื่องราวดีๆมาฝากอย่างฮาร์รี่แม็กควายแหมมีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยหม่งตั้งให้แม็กทอมหม่งประตูชัยในช่วงนาทีเก้าสิบบวกเจ็ดนะเกมรับก็ไม่ได้มีความผิดพลาดใดๆนะออกบอลก็แม่นยำขึ้นลูกกลางอากาศก็แม่นยำด้วยจังหวะการเข้าสกัดจังหวะการประกบตัวหรือแม้แต่จังหวะการออกบอลเฮ้ยดูมันดีขึ้นนะดูมันมั่นใจขึ้นแค่ขออย่างเดียวอย่าดีแตกหลังจากนี้เจ๊ดำมองว่าเรามีเซนเตอร์แบ็กที่ดีก็ใช้เขาเป็นตัวสำรองบ้างตัวจริงบ้างสลับกันไปตามความเหมาะสมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นลิชากับวารานเป็นตัวจริงก็ถือว่าลงตัวที่สุดแล้วนะตอนนี้มากวาเองก็ทำได้ดีในการเป็นกำลังเสริมแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยเกมนี้โอเคนะเจ็ดคะแนนอ่ะมาที่กองกลางกันบ้างก็แล้วกันนะโซฟิยานเดอะล้วงอัมราบัตนะจ๊ะหรือว่าบังบัตนะก็ถือว่าเล่นตำแหน่งที่ตัวเองต้องการและตำแหน่งที่เขาแจ้งเกิดมาเลยแต่สุดท้ายก็ต้องถอยไปยืนแบ็กอยู่ดีในช่วงท้ายเกม ทำได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยพี่บ่าวได้หลายต่อหลายช็อตเพียงแต่ว่าเจ๊ดำมองว่าความฟิตเขาแม่งยังไม่ถึงว่ะนี่แหละเดี๋ยว FIFA Day ครั้งนี้เบรกไปอ่ะกลับมาน่าจะฟิตปึงฟิตปัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะช่วยเราได้เยอะกว่านี้สำหรับบังบัตรนะวันนี้ก็ถือว่าได้มาตรฐานของตัวเองแล้วเอาไปหกคะแนนมาต่อกันที่พี่บ่าวกับเจมวิโรจน์กันหน่อยโอ้เดตุ้มเปตาระเรตุ้มเประเรตุ้มเปตาระเรตุ้มเปตาระเรตุ้มเปโอ้โหพักครึ่งโดนเปลี่ยนออกเลยจากครึ่งแรกที่จ่ายบอลผิดพลาดมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดเอาละว่ากันหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าขาคืออาจจะเปรี้ยไปแล้วตอนนี้เล่นมาต้นฤดูกาลแบกหลังแอนมาปีที่แล้วแต่ไม่เป็นไร FIFA Day ได้พักหายใจหายคออาจจะกลับมาดีขึ้นก็ได้สำหรับพี่บ่าวแต่เกมนี้ถือว่าย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่เจ๊ดำเหม็นเขาเล่นมาเลยนะวันนี้เอาไปห้าคะแนนอ้าวมาที่ตัวรุกกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะฝั่งขวาบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงเลิกสักทีนะพี่ฮาร์กเลิกเอาพี่ยัวมาไว้ตรงนี้สักทีเจ๊ดำบอกเลยนะ นอกจากจะไม่มีประโยชน์กับทีมมากเหมือนที่เขาเล่นตนเบอร์สิบแล้วนะมันพาให้ทีมเสียประโยชน์ไปด้วยเออไอ้ท่านเล่นแล้วมันเสมอตัวเนี่ยยังไม่ว่ากันแต่เนี่ยเล่นตรงนี้พอเสียบอลปั๊บไอ้เกมรุกดาโลจะเติมก็เติมได้ไม่สุดไอ้ตัวกลางที่จะขึ้นไปเสริมอย่างอาคาเซมิโร่อย่างบางบัตก็ช่วยกันก็ต้องมาถอยมาเล่นเกมรับอีกเพราะนั้นตรงเนี้ยเลิกได้เลิกนะเทนฮากนะเอามันมายืนตรงกลางเหมือนเดิมและลูกรักเนี่ยอยากให้ลงก็ถ่างไปทางกว้างนะสำหรับเดอะยัวแต่นี่คือกัปตันทีมของเราแล้วก็มีพลังงานที่ดีพลังงานวิเศษที่มอบไปกับทีมเสมอจังหวะเปิดบอลเข้าไปเนี่ยช่วยเพื่อนได้ลุ้นตลอดแต่เรื่องการเสียบอลเจ๊ดำไม่พูดแล้วนะเพราะมันเสียมาตั้งแต่ย้ายมาตั้งวันแรกแล้ววันนั้นก็คงปรับคงแก้อะไรไม่ได้แค่ซื้อเกมรุกซื้อหัวจิตหัวใจของเขาใส่ลงไปในทีมก็แล้วกันวันนี้เดอะยัวเอาไปเจ็ดคะแนนเอามาตอนที่เมสันเดอะล่องหนเมาส์ลูกรักคนใหม่ของอเด็กจันทากันบ้างแล้วกันเจ๊ดำก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังคงไม่เห็นประโยชน์ที่ชัดเจนจากเมสันเมาส์นอกจากการ pressing การกดดันความทุ่มเทซึ่งมันควรจะเป็นพื้นฐานธรรมดาเลยของนักเตะอาชีพทุกคนนะเราไม่มองว่าเป็นข้อเด่นนะเจ๊ดำบอกแบบนี้นะแต่ถ้าคุณจะเพิ่มมิติในเกมรุกเพิ่มการเปิดบอลที่อันตรายเพิ่มการ cross บอลที่น่ากลัวมันค่อยมาว่ากันแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นจริงๆสำหรับเดอะล่องหนเมาส์นะจ๊ะเอายังรอต่อไปยังเอาใจช่วยต่อไปแม้จะยังไม่ดีมากกันแล้วกันนะเอาไปห้าคะแนนเอาไปกันที่มาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ดนะจ๊ะโดนเปลี่ยนตัวออกอีกแล้วซึ่งก็เหมาะสมนะเพราะเล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยจังหวะที่เคยได้ก็ไม่ได้จังหวะหนึ่งต่อหนึ่งที่เคยทำได้ก็ไม่ผ่านยิ่งเจอสองยิ่งไม่ผ่านใหญ่เลยพอเจอสามมึงอยากจะมุดเข้าไปก็ไม่ผ่านอยู่ดีการจ่ายบอลการเล่นร่วมกับเพื่อนก็ดูจะไม่ค่อยเฉียบขาดเฉียบคมเท่าไหร่โดนเปลี่ยนตัวออกแบบนี้จะได้กระตุกจิตกระชากใจหน่อยว่าเฮ้ยมึงก็มีโอกาสโดน drop ไปสำรองได้เหมือนกันในอนาคตเพราะนั้นดูแล้วอาจจะต้องปรับจูนอีกสักหน่อยนะต้องปรับโฟกัสปรับสมาธิให้ลืมฤดูกาลที่แล้วที่ทำผลงานได้สามสิบประตูไปก่อนมึงเอาฤดูกาลนี้ก่อนแทบจะไม่ยิงเลยนะโอกาสยิงก็น้อยไอ้ที่ได้ยิงก็ไม่คมซะอีกนะจ๊ะสำหรับเดอะมุ่งนะวันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของเขาเลยห้าคะแนนอ่ะไปที่หน้าเป้ากันหน่อยก็แล้วกันนะรัสมุสเดอะพักพิงฮอยลุนนะจ๊ะนี่คือความหวังใหม่ของเราเลยมาพร้อมดอกทานตะวันของบิ๊กจิ๋วเลยนะจ๊ะแข็งแกร่งพักบอลได้ดีเก็บบอลได้เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีโอกาสในการเข้าทำอาจจะน้อยไปนิดในเกมเมื่อคืนนะเพียงแต่ว่าภาพรวมแล้วเจ๊ดำมองว่านี่แหละถ้ามีกองหน้าแบบนี้อยู่ในทีม ตัวรุกข้างบนมันจะเล่นง่ายขึ้นแล้วแค่เล่นร่วมกัน one two หนึ่ง สอง แทงเข้าช่องเปิดไปให้พักให้เก็บน่าจะทำให้ฮอยลุนเนี่ยโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆแต่เกมเมื่อคืนนี้ก็พยายามเต็มที่แล้วมันได้เท่านั้นจริงเพราะว่าโอ้โหกองหลังเบรนท์ฟอร์ดนี่ตัวน้องควายเนี่ยตัวใหญ่มากนะก็ถือว่าอ่ะฟัดกันไปก็สนุกสนานแล้วก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งสำหรับน้องหอยแล้วจะเอาไปหกคะแนนอ้าวมาที่ตัวสำรองกันหน่อยก็แล้วกันคริสเตียนเดอะบาลานซ์เอริกเซนลงมาแล้วก็ทำให้สมดุลแดนกลางยูไนเต็ดมันดีขึ้นจริงๆเจ๊ดำยืนยันนะเอริกเซนเนี่ยเล่นประมาณเนี้ยครึ่งหนึ่งหรือสักหกสิบนาทีเนี่ยกำลังเป็นช่วงเวลาที่เขาทำได้ดีแล้วแต่ถ้าเกินกว่านั้นหรือเต็มเกมเนี่ยช่วงปลายๆเนี่ยมันจะแบบออกแนวป้อแป้เปรี้ยเปร่อหน่อยนะเพราะนั้นก็เล่นประมาณนี้ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเปิดบอลดีจ่ายบอลได้ดึงจังหวะช้าเร็วได้นี่คือกองกลางคงสังคังของเราจริงๆนะเอาไปเจ็ดคะแนนไปกันที่อเลฮันโดกานาชายกานาโชนะจ๊ะลงมาแล้วก็วูบวาบนะแล้วก็มีโอกาสได้ยิงโอกาสได้เปิดบอลได้น่ากลัวหลายต่อหลายลูกเพียงแต่ว่าอย่างที่จะย้ำตลอดแหละใช้เขาแบบเนี้ยเป็นเรื่องเวลาที่ดีแล้วพอลงตัวจริงมันมักเล่นไม่ออกเนี่ยใช้ในช่วงสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรแบบเนี้ยจะลงไปแล้วไปบดบี้ขยี้กองหลังที่เริ่มขาเปลี้ยมาก่อนแล้วเนี่ยทำได้ดีมากๆนะวันนี้กานาโชแม้จะไม่มีประตูก็ตามแต่จะดำมองว่านี่คือตัวจุดประกายเลยให้กับยูไนเต็ด comeback กลับมาได้นะเจ็ดคะแนนอ่ะไปกันที่ไอ้หมุนกันบ้างแล้วกันอันโตนี่นะจ๊ะลงมาก็พยายามพยายามจะเล่นทุกจังหวะนี่คือความมุ่งมั่นของเขาความตั้งใจดีของเขาและเจ๊ดำมองว่าไอ้ตัวนี้มันสู้ไม่ถอยแม้ว่าโอกาสจะเปิดบอลยังป๊อกแป๊กหน่อยนะยังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพักไปเกือบเดือนเนี่ยจากไปเคลียร์คดีตัวเองเลยนะแต่ถือว่าความมุ่งมั่นยังคงอยู่การมีส่วนร่วมกับเกมรุกยังคงมีอยู่แม้จะไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่แต่ค่อยๆปรับไปก็แล้วกันนะนี่ปีที่สองแล้วปรับไปเรื่อยซานโชกูยังรอได้เลยกูก็รอมึงได้ไอ้หมุนเอาไปหกคะแนนไปกันที่อองโตนี่เดอะเฉยมักซิยาวกันบ้างก็ลงมาแล้วก็ตามสไตล์หน้านิ่งๆเฉยๆทำตัวไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แล้วก็ไปยืนล้ำหน้ากลางมุ้งอยู่ด้วยจังหวะที่ควรจะได้ประตูตีเสมอแต่ก็ล้ำจริงๆนะลูกนั้นนะภาพรวมแล้วเจ๊ดำมองว่า ไม่ใช่ว่ะตัวนี้ต้องออกจากทีมนะมกรานี้ปล่อยได้ปล่อยหรือจบฤดูกาลนี้ปล่อยได้ต้องปล่อยแล้วสำหรับมาร์ซิยาวหมดสภาพโดยสิ้นเชิงนะจ๊ะเอาไปสี่คะแนนไปกันที่พระเอกของเรากันหน่อยก็แล้วกันนักเตะระดับโลกคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกอตบอลแรกก็คมทรงผมก็เท่เช็ดเคแม็กโทมิเน่กับสองประตูของเขาในช่วงนาที เก้าสิบบวกสาม เก้าสิบบวกเจ็ด นี่คือกองกลางที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ห้าขวบรับรู้ซึมซับความเป็นแมนยูไนเต็ดมาเต็มตัวแล้วก็รู้เป็นอย่างดีเลยว่ายูไนเต็ดคือทีมที่ never give up หรือไม่ยอมแพ้ง่ายๆและเจ้าตัวเองแม้ฝีเท้าจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่พอมันมีไอ้เรื่องของ attitude ตรงนี้ลงไปพลังงานมันช่วยได้วันที่มันระเบิดปุ้งปั้งออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่เราเห็นเมื่อคืนนี้แหละแต่วันไหนที่ระเบิดมันได้มันก็จะป๊อกแป๊กหน่อยนะแต่วันนี้ระเบิดมันปุ้งปั้งขึ้นมาต้องยกประโยชน์ให้เขาลงมายิงสองประตูแบบนี้ในการเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมไม่มีอะไรจะ perfect ไปกว่านี้แล้วสำหรับแม็กทอมลูกรักของเจ๊เอาไปเก้าคะแนนค่ะลูกขา เอาปิดท้ายที่กุนซือหัวสวยเอริกเทนฮากกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะโอ้โหเก้าสิบนาทีนี่มึงแพ้เขาแล้วนะกูเตรียมขย้ำมึงแล้วนะแต่ช่วงนาทีที่สามของทดเจ็บนาทีที่เจ็ดของทดเจ็บได้มาสองประตูพาทีมกลับมาชนะได้และการแก้เกมของเขาใส่ตัวรุกลงไปเยอะๆถอดตัวรับออกนั่นคือการกล้าเสี่ยงความเขาเรียกอะไรความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ชนะอยู่ตลอดเวลาอันนี้สำคัญมากเพราะก่อนหน้านี้เราเห็นแก้เกมเหมือนยอมอ่ะอ่ะแพ้ก็แพ้แต่อย่าแพ้เยอะอะไรแบบนี้ซึ่งในพอมันแลกปั๊บมันได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาก็ต้องยกประโยชน์ให้กับกุนซือหัวสวยไปด้วยถือวันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะเทนฮากนะแม่อ่ะขอให้คลายความกดดันให้ได้ในช่วงฟีฟ่าเดย์แบบนี้กลับมาให้แข็งแกร่งขึ้นกันแล้วกันสำหรับยูไนเต็ดของแกนะพี่หัวสวยนะวันนี้เอาไป เจ็ดจุดห้า และนี่คือทั้งหมดของการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สองต่อหนึ่งนะจ๊ะพวกแกคิดเห็นยังไงชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนของผู้เล่นทีมเราก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะเดี๋ยวจะนำเข้าไปอ่านนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอด Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะอย่าให้รอดนะอ้าวเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันแบบนี้ก็อวยพรกันเหมือนเดิมเย็นวันอาทิตย์แบบนี้ทานข้าวเย็นกับที่บ้านกับครอบครัวกับคนที่แกรักให้อร่อยก็แล้วกันพักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้ไปลุยชีวิตกันต่อขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งถัดไปส่วนวันนี้ไปเว้ยไม่ได้แดกกูหรอก